โอ้โห เจ้าถิ่นก็ออกมาเดินมา ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเยอะนะครับ นี่ สุดยอดจริงๆ <laughs> เที่ยวเล่นกัน ด้านนี้ก็มีนะครับ โอ้โห หันไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทย มหัศจรรย์จริงๆนะ ซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยที่นี่เลยนะครับสวนลุมพินี สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม โอ้โห เจ้าถิ่นออกมาเยอะแยะกันหมดเลย ปีใหม่ไปนะครับ นักท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิม ไม่หนีไปไหน โอ้โห วันนี้นะครับสวนลุมแทบแตกนะครับท่านผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ โอ้โห ดูดูดูประวัติศาสตร์ไม่เคยเห็นขนาดนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะครับ มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห เจ้าถิ่นก็ออกมาเดินมา ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเยอะนะครับ นี่ สุดยอดจริงๆ <laughs> เที่ยวเล่นกัน ด้านนี้ก็มีนะครับ โอ้โห หันไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทย มหัศจรรย์จริงๆนะ ซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยที่นี่เลยนะครับสวนลุมพินี นักท่องเที่ยวชื่นชอบจริงๆนะกับเจ้าถิ่นสวนลุม เป็นพระเอกไปแล้วนะครับ โด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักเมืองไทย กับเจ้าถิ่นนะครับสวนลุม โอ้โห ปีใหม่เสร็จไปไม่มันมานะครับ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ดธันวาคม โอ้โห มากันใหญ่เลยนะครับนักท่องเที่ยว เยอะมากจริงๆนะครับ วันนี้ ดูนะครับ ว้าว เห็นแล้วสุขใจเลยนะ มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ว้าว
Is this the Action six? Action, which, which one you have?
Action Action six yes
Ah.
อ่า <laughs> ฝรั่งมาถามนะครับว่าใช้กล้องอะไร Action ห้าหรือ Action หก <laughs> นักท่องเที่ยวชื่นชอบจริงๆนะครับ โอ้ด้านนู้นก็มี ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยนะนักท่องเที่ยวนะครับ กลุ่มนี้ไปแล้วก็กลุ่มนั้นมานะครับไม่ซ้ำกันนะครับเยอะแยะนะครับ แต่ละวันนะครับ มากมายก่ายกองนะครับที่นี่เมืองไทย มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
哎，都是那个东西好的。那个一毛还好个嘛。啊，那后面那么多。都是那个，来来来来来来，来，我上去，哎，还要
<laughs> ชาวจีนไม่กลัวเลยนะครับ
人家不去摸哈，走哈，他那边。哎呀，我那里身上没味道了。
<laughs>
真的跟你来耶！坐在后面，后面一个，好热哦。
เกิดมาเล่นกับนักท่องเที่ยวเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ว้าว
那个大，那个大。那边来了，一个来了。他那个舌头天生就害怕，哎，他说我一个人。哎，那个一个他一只有几十个。
<laughs> เดินโชว์นักท่องเที่ยวนะครับ แบบสบายใจเฉิม นี่แหละครับสิ่งที่มหัศจรรย์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวชื่นชอบนะครับก็เพราะอย่างนี้นะครับ เจ้าถิ่นสวนลุมไม่ได้ดุร้ายนะครับ ก็เดินหากินของเขา ถ้าไม่มีใครไปทำอะไรเขานะครับก็ไม่มีปัญหานะครับผม
哎呀，他反正咬你，这个都咬你口。
นี่นะถ่ายเป็นกลุ่มเลยนะครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับ <laughs> โอ้โหเดินโชว์นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับเจ้าถิ่น ว้าวนะนี่ครับ เจ้าถิ่นสวนลุมเอาใจนักท่องเที่ยวอย่างยิ่งเลยนะครับ เดินขึ้นมาโชว์ตัวให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันโยกใหญ่เลยนะครับ สุดยอดจริงๆเจ้าถิ่นรู้งานนะครับ ไม่ธรรมดาจริงเจ้าถิ่นทำให้ทั่วโลกรู้จักนะครับ ที่นี่เมืองไทย ปีใหม่ผ่านไปนะครับปีใหม่ผ่านไปนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ไปไหนนะครับยังมาเที่ยวเมืองไทยอยู่ ยังอยู่เที่ยวเมืองไทยต่อนะครับ
好嘛，好光子的嘛，这个看你害怕，我不怕，我怕不得，这怕不得。那个尾巴不是长这样啊？这还要不？
<laughs> เดินใช้
那个没长毛，那个像蛇得很，那个没长毛，那个身体好大哟。我来懂。那个很瘦，听到没得？瘦长瘦长的，他那个肚子好。
นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับวันนี้ก็ ชุดนี้ เดินออกไปชุดใหม่ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะวนไปอย่างนี้นะครับทั้งวัน จนกว่าจะมืดค่ำนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนักท่องเที่ยวก็เดินมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยนะ โอ้นี่ทั้งวันเลยนะครับ นักท่องเที่ยวนี่มาชมเจ้าถิ่นนะครับ โด่งดังไปทั่วโลกนะครับหลังปีใหม่เสร็จ นักท่องเที่ยวก็ไม่หนีไปไหนก็ยังมาเที่ยวเมืองไทยต่อไปนะครับยังอยู่เที่ยวเมืองไทยต่อ มาเรื่อยครับนักท่องเที่ยวโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ